กราบทักทายสบายดีทุกคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับช่องบ่าวนั่นอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้เฮาก็มากับสาวพรเด้อทุกคนเด้อมื้อนี้เฮาสิมาเฮ็ดส้มผักเนาะทุกคนเนาะส้มผักสู่พี่สู่น้องกินแซ่บๆอีกคือเก่าเนาะทุกคนเนาะมื้อนี้บ่าวสาวพรกำลังเด็ดเนาะทุกคนเนาะนี่วันนั้นเฮ็ดส้มผักทุกคน ได้ผักบัวมาแล้วก็ผักกะหล่ำนำเนาะทุกคนเด้อนี่บ่นั้นได้มาก็หลายเติบเนาะทุกคนเนาะบ่แม่นหยังดอกเขาให้มาเนาะทุกคนเนาะร้านผักเขาให้มาบ่นั้นก็เลยบ่จักแนวสิเฮ็ดก็เลยเอามาคั้นส้มเนาะทุกคนเนาะเอาไว้ถ้ากินยามร้อนนี่ก็คือสิเป็นไวเนาะทุกคนเนาะมามาเบิ่งกันเลยทุกคนเนาะว่านั้นสิเฮ็ดจังไดครั้งแรกเด้อทุกคนเด้อครั้งแรกเฮ็ดส้มผักเนาะบ่นั้นก็บ่เคยเฮ็ดคือกันแต่ว่าเบิ่งใน YouTube มาเนาะทุกคนเนาะก็เฮ็ดตามเขาแหละมาเฮ็ดไว้กินเองเนาะทุกคนเนาะมาเบิ่งกันเลยว่าเขาสิเฮ็ดจังไดอันดับแรกเราก็สิปิดอันนี้ออกก่อนทุกคนปิดใบที่มันเน่าออกก่อนว่าซั่นซะเนาะรอติดตามเด้อทุกคนเด้อว่าสิเป็นจังไดมาเฮ้ยมาติล่ะมาปิดติล่ะหมอนี่มาเบิ่งกันเลยเด้อทุกคนเนาะว่านั้นสิเฮ็ดจังไดเนาะนี่เห็นบ่หมอนั้นได้กับสาวพรสาวพรกำลังกินน้ำอยู่เนาะเดี๋ยวเพิ่นสิเข้ามาพุ่นเนาะอันดับแรกเราก็สิปิดอันนี้ก่อนออกก่อนนี่รอติดตามรับชมเนาะทุกคนเนาะว่าสิเป็นจังไดปิดใบที่มันตายๆออกก่อนบ่นั้นก็บ่เคยเฮ็ดจักเทื่อหรอกทุกคนนะเทื่อแรกในชีวิตคือกันเด้อเฮ็ดส้มผักส้มผักบัวนี่บ่นั้นเอาไปตากแล้วเด้อทุกคนเด้อได้มาเมื่อคืนนี้เนาะบ่นั้นก็เอาไปตากตากไว้แล้วประมาณ สองสาม ชั่วโมงนี่แหละเพิ่นว่าให้เอามาคั้นน้ำเกลือเพิ่นว่าเอาลองเบิ่งว่าสิเป็นจังไดเนาะทุกคนเนาะโอเคเนาะทุกคนเนาะหลังจากหลังจากบ่นั้นแยกผักกะหล่ำออกมาเนาะทุกคนเนาะบ่นั้นก็สิมาขยำผักกะหล่ำก่อนเด้อทุกคนเด้อขยำแต่บ่ได้ใส่ถุงมือเด้อทุกคนเด้อเพราะว่านั่นบ่มีเนาะเห็นเขาเฮ็ดก็สิใส่เกลือก่อนบ่ว่าเขาเฮ็ดจังซี่เนาะทุกคนเนาะใส่เกลือแล้วขยำให้มันเข้ากันเอาไว้กินหน้าร้อนเนาะทุกคนเขาบอกขยำจนว่าผักขออนุญาตเด้อทุกคนบัดนี้มันสิขยำขยำผักอืมเห็นแล้วบ่ทุกคนเกลือก็จักสิพอบ่พอบาดนี้เอาไปขายแล้วยังได้บักหลายหน่วยเนาะโอ้เต็มกำกะละมังเลยตอนนั้นสิใส่เกลือลงไปขยำขยำขยำแล้วเราล้างน้ำบ่วะเฮ้ย
เขาใส่น้ำนิดนึง
อันนี้ใส่นิดนึงเลยดิบ่นะเราขยำแล้วเราบ่ได้ล้างน้ำหรอวะเฮ้ย โอ้ยตกอีกบัดนี้ เฮ็ดส้มผักกับสาวพรเนาะทุกคนมื้อนี้ สำหรับผู้ใดที่เข้ามาก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดไลค์กดแชร์เด้อทุกคน เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิปเนาะนั่นเนาะทุกคนเนาะ อืม บ่แล้วเขาเย็นทิ่มบ่เฮ้ยน้ำมันนี่มัน ฮะ เฮ้ยเอาออกมาดีกว่าผักอยู่ในเลย อืม
ไม่คิดจะเก็บไว้เลยเหรอ
เฮ้ยเย็นทิ่มบ่น้ำนี่มันนี่
อ๋อเวลาลูกคลิปดูเลยยังไงล่ะใครจะไปรู้อ่ะ
จักเลยยังวะ <laughs> เอ้าเจ้าก็เฮ็ดบ่เป็นบ่บัดนี้ <laughs> ว่าดอกเลย เฮ้ยสิเป็นละบัดนี้เฮ้ย นี่ทุกคนหลังจากที่เรานั่นขยำไปได้สักพักเนาะมันก็สิเป็นแบบประมาณนี้ทุกคน มันสิเป็นส้มผักเลยนี่ทุกคนเลย อืม วันนั้นก็สิใส่เกลือหลายในจังหน่อยเด้อทุกคนนะเห็นเขาใส่เขาบอกว่า
พอแล้วเดี๋ยวค่อยใส่
ฮะ เอาผักบัวมาขยำอีกเว้ย อืม เฮ็ดไว้กินเองเนาะทุกคน ขี้มือขี้มือเฮานี่แหละ บ่เป็นหยังดอก อืม ได้แล้วมันนี่บอลสิเย็นน้ำโอ้ อันนี้ทิ่มกันทุกคนเลย น้ำที่บ่นั่นอันนี้เนาะ กลิ่นมันก็สิอันนี้แน่น้อยหนึ่งเด้อทุกคนนะ ต้องขยำอีกหน่อยหนึ่งเนาะทุกคนเนาะ ใกล้สิเป็นส้มผักแล้วบัดนี้ ยังแต่เกลือได้บ่พอเนาะเว้ย
พอแล้วใส่อันนั้นอ่ะเอาไว้ใส่อย่างอื่น
หึ มันยังมันยังมีกลิ่นขมอยู่เว้ย อีกหน่อยหนึง เขาเฮ็ดเขาเฮ็ดจั่งใดวะมันคือบ่หมุนวะ เขาเฮ็ดคือหมุนๆวะฮะ หลังจากนั้นเนาะทุกคนเนาะวันนั้นก็สิเอาเอ่อนี่ ผักบัวที่สาวพรปิดไว้เนาะทุกคนเนาะปิดแล้วเนาะมาคั้นใส่กันเลยเนาะ วันนั้นเห็นเขาเจ้าเฮ็ด
ตัดก่อนดิ
หึตัดบ่
ไม่ตัดทำยังไง
บ่ตัดเลยแหละใส่เป็นต้นเลยเขาเฮ็ดเขาเฮ็ด
ตัดเลยตัดครึ่ง
บ่ตัดก่อนบ่ เอาทุกคนสาวพรบอกว่าให้ตัดก่อนบัด ก็ตัดเนาะขออนุญาตเด้อทุกคนเด้อเพิ่นบอกให้ตัดครึ่งตัดครึ่งเนาะ จังซี่บ่ ตัดครึ่ง อืม สาวพรบอกให้ตัดครึ่งก่อนเนาะซั่น โอ้ยหลายเติบเนาะทุกคน
นั่น
อืม เดี๋ยวรอ นี่เนาะทุกคน ที่ขาดบ่ได้ใส่ส้มผักก็คือข้าวเหนียวเนาะทุกคนเนาะข้าวเหนียววันนั้นที่เตรียมมาใส่เนาะนี่ผักเราก็คั้นเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ ทั้งคั้นทั้งให้ไปนำเนาะวันนั้นเอามาพักไว้แบบนี้หน่อยนึง จักสูตรใดเนาะทุกคนเด้อสูตรมั่วเนาะวันนั้นก็ได้ หมดเกลือไปหลายถุงอยู่นี่กระปุกเราเตรียมที่ใส่ ส้มผักเนาะทุกคนเนาะมามาเบิ่งเลยว่าวันนั้นที่ใส่อย่างแน่เนาะทุกคนเนาะนี่ วันนั้นที่ใส่อย่างแน่เลยทุกคนข้าวเหนียวปลาไว้นี่ก่อน อันดับแรกเราก็เอาผักมาก่อนทุกคน อืม จืบ ผักมาก่อน ข้าวเหนียวบัดนี้ใส่ข้าวเหนียวบีใส่เลยเด้อทุกคนเด้อ เขาฮ้องว่าบีบ่ว่าหรือจังไดบ่ฮู้คือกันแหละ ขยำใส่เลยเนาะหรือว่าใส่น้ำก่อนบ่วะ เอ้าใส่แบบนี้แหละเนาะทุกคนเนาะหม้อนั้นก็มั่วๆไปคือกันแหละ เฮ็ดส้มผักไว้กินทุกคนเอ้ย อากาศร้อนหลาย ซื้อกินก็คือว่าเลยเนาะทุกคน เฮ็ดส้ม มันคือมุ่นๆจังซี่ทุกคนเขาเฮ็ดคือบ่มุ่นเนาะ เป็นเส้นเป็นหยังไดบ่นั้นเฮ็ดมุ่นๆเด้อทุกคนเด้อ ก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อทุกคนเด้อที่มันบ่ เป็นคือเขาเฮ็ดเนาะ <laughs> บ่นั้นก็บ่จักแนวสิว่าคือกันเด้เว้ยนี่ มันเฮ็ดมันสิเป็นแบบนี้เห็นบ่ ลำดับต่อไปว่านั้นก็สิใส่แป้งนัวบัดนี้เนาะทุกคนเนาะ เห็นเขาซาใส่แป้งนัวเนาะ นี่ ก็น่ากินอยู่เด้เนาะทุกคนเนาะ ใส่แป้งนัวก่อนเด้อบัดนี้ทุกคนใส่อันนี้ยโมโตะก่อน ใส่แป้งนัวลงไป หรือใส่ตอนใส่กระปุกบ่วะหรือจังไดวะ เอาใส่ตอนนี้เลยเลยเนาะทุกคนเนาะ ใส่อันนี้ยโมโตะ ขยำอีกว่าบัดนี้ โอ้ ใส่อันนี้โมโตะหลายแน่หน่อยหนึ่งเด้อบ่นั้นมักนัวเนาะทุกคนเนาะไปมักหลายก็ใส่หลายมักน้อยก็ใส่น้อยคือว่าเนาะทุกคน นี่ ใส่อันนี้โมโตะลงไป ขยำให้มันเข้ากันอีกจักรอบหนึ่งบัดนี้ นี่ หลังจากนั้นเขาใส่กระปุกนี่เขาเติมน้ำอยู่บ่เฮ้ย
คือเขาเอาน้ำคั้นใส่ด้วยกัน
อืมเดี๋ยวมาทุกคน โอ้ตกเลยนะทุกคน มาบัดนี้มันนั้นที่ใส่กระปุกเลยเด้อทุกคนเด้อ อืม
อย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
นี่ เห็นไหมทุกคน ทุกคนมานี่เตรียมพร้อมใส่กระปุกเลยบัดนี้นี่
มาความตาเตรียม
มันนั้นเตรียมกระปุกมาเรียบร้อยนะทุกคนเนาะเฮ้ย
โอ้ยแสบตา โอ้ย โอ้
เฮ้ยนี่อย่างวะ
ย
พอบอกกระปุกเราทุกคน ต้องพอนะทุกคนเนาะยัดลงไป ส้มผักแบบบานๆแซ่บๆคือเก่าแหละเนาะทุกคนเนาะ ฝากกดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์ด้วยทุกคนเด้อ คลิปนี้ก็ได้
น้ำเทน้ำใส่ด้วย
เออต้องเทน้ำใช้ก่อนก็ยังว่าเลยนะ
แต่เขา
นี่ทุกคน
แต่เขาเติมน้ำต้มสุกนะ
ไม่สุกก็ได้มั้งน้ำ
เอาสุกดีกว่านั้น
สุกมันไม่มีแก๊สแก๊สหมดเออ นี่เห็นป่ะทุกคน จากบนนั้นเห็ดแล้วเนาะ ปึ๊บมันจะมาเติมน้ำเลยทุกคนเด้อเอาน้ำก๊อกเลยเด้อวันนี้นี่เห็นป่ะเปิดใช้แล้วนะเนาะ เปิดน้ำก๊อกใช้แล้วทุกคนมันจะเป็นบ่วะบัดนี้ ลองมึงนะทุกคนเนาะ ลองมึงเด้อทุกคนเด้อมันจะเป็นหรือบ่เป็นเนาะ เพราะนั่นก็ครั้งแรกคือกันเด้อ หลังจากนั้นเขาก็มาพักไว้ ปิดฝาแน่นๆทุกคนเนาะ นี่
กินไปกินมาตกเตียง
เสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะทุกคนเนาะส้มผักบ่าวนั่นมื้อนี้ก็ได้เป็นเมนูที่สุดยอด คน ลิงน้อยก็นอนตกปูเตียงเมื่อกี้นี่เนาะทุกคนลืมถ่ายให้เบิ่งเนาะตอนนอนตกเตียงเนาะโอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะบ่าวนั่นก็พาทุกคนมาเฮ็ดส้มผักแบบบ้านๆสู่พี่สู่น้องกินคือเก่าเด้อทุกคนเนาะสำหรับผู้ใดที่เข้ามาก็อย่าลืมนะทุกคนเด้อ กดไลค์กด ซับสไครบ์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามเพื่อจะได้บ่พลาดในช่องบ่าวนั่นใหม่ๆเนาะทุกคนเนาะ ไปก่อนทุกคนแซ่บตาแห้งอีหลีให้ไปนำคั้นไปนำเนาะ